ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบหก เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีรถไถแนะนำเป็นยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที ค่ะ เป็นขนาด สามสิบห้า แรงนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวรถใบดันผานพวน เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้บวกทั้งงานสีค่ะ ไฟหน้าติดนะคะ ตัวนี้เขาเป็น เอ่อ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะคะ ยางหน้า ก็ หกสิบ ยางหลังเจ็ดสิบค่ะ
แตกแล้ว
มีแตกนะคะ มีแตกตามร่องค่ะ ไฟส่องผานไฟ อ่า เลี้ยวข้าง มีตัวลากสาลี่ให้นะคะ หลังคาใหม่ค่ะ เบาะหุ้มหนังใหม่นะคะ
พวกล้อพวกอะไรแน่นเช็คแล้วครับ
ค่ะ พวกระบบช่วงล่าง พวกล้อตางๆก็เช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มี่ล้อ
พวกซีลล้อ พวกลูกหม่ง ลูกหมาก ลูกปืน ท่านไหนที่สนใจก็แวะเข้ามาชมรถที่ร้านได้นะคะ ที่ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม นะคะ ตัวเฉพาะยันมานี่เรามีที่ร้านอยู่ สามสี่ คันค่ะ ยันมา สามสิบห้า แรงมี สาม คัน อ่า ยันมา สี่สิบห้า แรง สามทีน่ะ มี หนึ่ง คันค่ะ คูโบต้าต่างๆก็มีพร้อมจำหน่ายอีกหลากหลายรุ่นอยู่นะคะ สี่สิบแรง สี่สิบเจ็ดแรง สามสิบหกแรงค่ะ รถไถฟอร์ด สองเพลา ก็มีนะคะ หนึ่งเพลาก็มีค่ะ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆค่ะ ขุดมันยกร่องผานพวน โรตารี่ตัวตัดหญ้านะคะ มือหนึ่งมือสองก็มีค่ะ อะไรต่างๆนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ สามสิบสี่แรงติดตักก็มีอยู่นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ อันนี้พามาดูยันมาที่ยังไม่ทันได้ปรับสภาพนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ ตัวรถ ตัวรถใบดัน ผานพวนค่ะ มีสองคันนะคะ มีเล่มกับไม่มีเล่มค่ะ ค่ะ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันค่ะ ตัวรถใบดันคันใหญ่ๆค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ยางดีสี่เส้นค่ะ รถสวยค่ะคันนี้ ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตัวรถใบดันผันพวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท คลาสค่ะ คลาสติดจองเมื่อวานนี้ค่ะ ตัวรถใบดันผันพวนค่ะ ลูกค้าหนองกรุงศรี คันใหญ่ๆ บิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มนี่ก็สองแสนกว่าๆเองนะคะ ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ ค่ะ สองแสน สี่หมื่นห้าพันบาท ตัวรถใบดันผานพวน แอล สามหกศูนย์แปด ยังไม่ปรับสภาพ ตัวรถใบดันผานพวน ขายให้ราคาเทๆค่ะ สองแสน สองหมื่น ห้าพันบาท สองแสนสองหมื่นห้าพันบาท ราคานี้ไม่มีส่วนลดไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ตัวรถใบดันผานพวน ปกติ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ สามหกศูนย์แปด ดี ที ตัวรถใบดันผานพวน โรตารี่ จัดโปรอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จับเซ็ตสามชิ้นค่ะ ตัวรถใบดันคานโค้ง ผานพวน โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จดทะเบียนปี หกศูนย์ นะคะ รถสวยๆเดิมๆค่ะ เป็นฝรั่งใช้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สั้นๆค่ะ <laughs> อากาศร้อนแล้ววันนี้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ค่ะ เฮงๆกับวันหวยออก อ่า กันทุกท่านทุกคนนะคะ รถก็ขอให้ได้ขายดิบขายดีเช่นเดียวกันค่ะ มีรถขนส่งมาขึ้นงานพอดีค่ะ กันจม กันจมจะไปโคราชค่ะ มีน้องเขามาขึ้นงานนะคะ จ้ะ